เอาละครับ สวัสดีครับ มีคนมีสมาชิกมี FC นะครับ ถามมาว่าไลน์นะฮะไลน์อยากเตะคนออกอะนะฮะ และอยากเปลี่ยนชื่อห้อง อยากเปลี่ยนชื่อกลุ่มอะทำยังไงทำได้หรือเปล่าครับ เข้าไปดูเลยครับ เอาตัวอย่างนะครับ คือต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนว่าไลน์นะฮะมี2แบบนะ มี 2 ประเภทนะ คือไลน์ธรรมดากับไลน์แบบ Open Chat นะฮะ เรียกว่าไลน์ธรรมดากับ Open Chat กันแล้วกัน ก็ในคลิปเก่าผมได้บอกไปแล้วนะว่าดูยังไงนะครับไปดูวิธีการซ้ำแล้วก็ไปดูวิธีการแก้เลยดีกว่า ว่าเราจะตั้งชื่อห้องอะไรยังไงกันด้วยนะครับ ยังเอาผมขอไปเล่นห้องเพื่อนเก่าห้องนี้ก็แล้วกันเพื่อนสันโค้งนะครับ ซึ่งเป็นห้องไลน์ธรรมดาครับนะเป็นเพื่อนร่วมรุ่นกันนะฮะวิธีดูก็คือเข้าไปที่ 3 ขีดนะเห็นไหมมุมขวานะครับปุ๊บไปดูปุ๊บมันจะมีอัลบั้มอยู่เห็นไหมฮะเก็บรูปเพื่อนๆสมัยเรียนเพียบเลยนะครับและเคยมีฮะเพื่อนบางคนมาลบภาพครับบอกว่ามันรกเครื่องมือถือเมมจะเต็มมันลบถ้าลบตรงนี้ปุ๊บคนอื่นก็ไม่เห็นฮะหายหมดฮะเพราะข้อมูลตรงนี้มันอยู่ในเซิร์ฟเวอร์นะครับ ทุกคนลบได้หายด้วยนะครับ และเราเปลี่ยนชื่อห้องได้ไหมได้ครับเพราะมันเป็นลายธรรมดาครับไปดูที่การตั้งค่าครับ ไปดูที่การตั้งค่านี่ฮะลองแตะดูครับ แตะดูปุ๊บเห็นไหมมันบอกเท่าไหร่ฮะตั้งได้อยู่ตั้งไปที่13ตัวอักขระแล้วอักษรแล้วนะครับก็เหลืออีกนะฮะจากทั้งหมดสูงสุดคือ50ตัวอักขระครับก็พิมพ์เข้าไปเลยผมใส่คำว่าเชียงรายโอเคบันทึกเรียบร้อยครับเห็นไหมฮะตรงนี้เขียนว่าเชียงรายเลยนะครับแก้ไขได้ครับแก้ไขเชิญให้เข้าแบบ QR code ก็ได้นะครับให้เข้าได้หรือเชิญได้นะฮะแล้วแต่ครับแล้วแต่ชอบเปลี่ยนรูปได้ด้วยนะครับผ่านครับและห้องไลน์ปกติเนี่ยเราสามารถเตะใครก็ได้ครับนะครับคือไลน์ธรรมดาเนี่ยมันไม่มีใครเป็นแอดมินครับนะครับแต่จะสร้างกฎกติกาแบบมีมารยาทโดยการที่มักจะระบุเป็นแบบกำหนดกันเองอะนะครับกำหนดกันเองโดยการเคารพกันว่าใครคือเจ้าของห้องใครคือคนตั้งห้องนะครับใครคือเจ้าของห้องหรือใครเป็นหัวหน้าห้องก็ได้นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยนะฮะทุกคนก็เตะหัวหน้าห้องออกได้เหมือนกันนะฮะเพราะว่าเรากำหนดกันเองโดยไม่ได้กำหนดจากระบบของไลน์ฮะก็คือสมาชิกครับไปที่สมาชิกครับเห็นรูปไหมครับรูปสมาชิกนะครับนี่แหละครับชื่อเรานะผมใช้ Dark Gem Com อยู่ตรงนี้ครับนะเดี๋ยวว่าอาจจะชวนเข้ามาอีกคนก็คือผมใช้มือถือ2เครื่องไงก็คงต้องชวนอีก ID หนึ่งเข้ามาอยู่ในนี้นะครับก็คือชื่อว่าโค้ด JAMESCOM นะครับส่วนคนอื่นล่ะครับนะอยากเตะใครไม่ชอบหน้าใครเตะได้ครับเอาใครดีวะมันเพื่อนทั้งนั้นอ่ะมันเตะไม่ได้ <laughs> มันเตะไม่ได้เอาที่กำลังเชิญดีกว่านะกำลังเชิญแต่ไม่เข้าสักทีอ๋อนี่ไงมีอยู่คนหนึ่งนะที่ไม่มีชื่อนี้นะครับผมขอเตะออกอาจจะเป็นมือถือที่ไม่อยู่หรือตายไปแล้วก็ได้หมายถึงมือเบอร์มันตายอ่ะก็แตะที่บุคคลคนนั้นได้เลยครับได้ไหมอ๋อไม่สามารถนะอ๋อเรากดไปก็จะเป็นโปรไฟล์ไงอ๋อกดไปดูโปรไฟล์กดดูโปรไฟล์ของทุกคนได้นะครับนะมันจะมีฮะมันจะมีบล็อกครับจะมีบล็อกอยู่บล็อกเห็นกากบาทไหมครับนะครับเอาเป็นว่า ง่ายสุดนะสำหรับห้องไลน์ธรรมดานะครับ มันจะมีคำว่าแก้ไขครับ อยู่ทางขวานะครับ ไปที่แก้ไขนะครับ นี่ฮะมันจะมีคำว่าลบครับ นะฮะมันจะมีคำว่าลบอยู่เห็นไหมฮะ ลบอยู่ด้านขวาของรายชื่อเพื่อนนะครับ แล้วก็ไปลบได้เลยเราไม่ชอบใครนี่ผมขอลบกำลังเชิญ15คนนะครับ ผมลบใครดี อ้าวคนไม่มีชื่อไปไหนละไม่มีแฮะเอาเป็นว่าไม่มีชื่อไม่มีภาพผมขอลบทิ้งกันละกันลบคนนี้นะ คือกำลังเชิญอยู่แต่เขาไม่เข้านะฮะ ลบทิ้งได้นะครับ และเช่นกันครับในนี้คนที่อยู่ในนี้เราก็ลบเขาได้เช่นกันนะครับ แต่ไม่ควรทำนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้เป็นเจ้าของห้อง หรือเราไม่ได้เป็นหัวหน้าห้องโดยการสมมุตินะสมมุติกันในกลุ่มอะนะไม่ได้สมมุติโดยไลน์นะและการเตะใครออกเล่นเนี่ยมันก็เป็นการเสียมารยาทด้วยนะครับ คือ ถ้าเราสร้างเองเราตั้งกฎเองว่าเราคือเจ้าของห้องนะ แต่ขอเป็นไลน์ธรรมดา ซึ่งไลน์ธรรมดามันไม่มี เรียกว่าอะไร ไม่มีแอดมินไม่มีลำดับสิทธิ์นะฮะไม่มีลำดับสิทธิ์ของการดูแล นะครับ เราก็ขอเตะทิ้งออกได้เช่นกันนะครับ เอาตามใจเราเลยถ้าเราสร้างห้องเองอะนะครับ ส่วนห้องที่เป็น Open Chat เนี่ยเอาห้องไหนล่ะห้อง Open Chat ห้องการเมืองก็แล้วกัน ห้องการเมืองไปดูฮะ3ขีดครับ3ขีดด้านขวามือบนนะฮะ จะไม่มีอัลบั้มแล้วนะครับ ยังไม่พอมันจะเขียนคำว่า Open Chat ให้เห็น เช่น ไปดูที่การตั้งค่าครับ การตั้งค่านะครับ เห็นไหมครับว่าการตั้งค่า Open Chat เห็นไหมฮะ มันจะเขียนว่า Open Chat เห็นไหมครับ หรือคำว่าออกจาก Open Chat นี่ก็เขียนเห็นไหมฮะ ถามว่าเราสามารถ ไปเปลี่ยนชื่อ ตัวเองได้ฮะ เปลี่ยนชื่อตัวเองได้ แล้วเปลี่ยนชื่อ Open Chat ตรงนี้นะ เปลี่ยนชื่อห้องได้ไหม มันเปลี่ยนไม่ได้ครับนะครับ เพราะผมไม่ได้เป็นแอดมินครับนะครับ นะ Open Chat ต่างกับห้องแชทธรรมดาอย่างนี้แหละ นะฮะ เราจะแก้ไขอะไรไม่ได้ นอกจากว่าเราจะเป็นแอดมินนะครับ ไปดูยังไงฮะว่าเป็นสมาชิก แล้วใครเป็นแอดมินหรือใครมีสิทธิ์ลำดับยังไงได้บ้างนะครับ ไปดูที่สมาชิกครับ เห็นไหมครับ สมาชิกคนที่เป็นแอดมินนะครับ จะมีมงกุฎอยู่เห็นไหมฮะสีฟ้าครับ ส่วนผู้ช่วยแอดมินผมเป็นผู้ช่วยแอดมินครับ ก็คือมงกุฎสีฟ้านะฮะ ในวงกลมสีขาวครับ เห็นไหมจะมีอยู่2คนเห็นไหมฮะทั้งหมด3คนคือแอดมินแต่แอดมินตัวจริงตัวเต็มยศก็คือตัวกลางครับ ตัวที่2ครับ ส่วนผมเองคือตัวบนตัวแรกก็คือเป็นผู้ช่วยแอดมินครับนะครับ และถูกกำหนดสิทธิ์มา ให้ก็คือ เตะได้ใช่ไหม สมาชิก เตะคนนี้ได้ไหมอ๋อจะมีคำว่าบล็อกครับนี่ฮะเลือกได้เลยครับ เลือกได้เลยต้องกดเลือกนะครับ กดเลือกครับ แล้วก็บล็อกครับ นะครับ กดบล็อกไปฮะ จะกดบล็อกกดเตะได้ครับ เดี๋ยวขอไปดูซิว่าผมสามารถเตะใครได้บ้าง จะทำเป็นตัวอย่างสักหน่อย เตะใครดีอะ มันไม่มีรูปอะบางคนไม่มีรูป หน้าเตะคนไม่มีรูปนะ คนเพียบเลย เอาไปอีกห้องหนึ่งกันแล้วกัน สรุปก็คือผมเป็นผู้ช่วยแอดมินเนี่ยผมไม่สามารถ แก้ไขชื่อห้องได้นะครับแต่อีกมือถือหนึ่งเนี่ย เป็นแอดมินครับผมก็ไปแก้ไขชื่อได้ครับเช่น เอาห้อง YouTube ก็แล้วกัน YouTube นี่ผมเข้าไปดูนะครับ จาก3ขีดตรงนี้นะบนนี้นะเข้าไปดูสมาชิกหน่อยสิครับ เข้าไปดูสมาชิกนะครับ สามารถเตะได้ฮะเตะได้แตะเลยฮะ และ มีไหมเนี่ย ไหนดูสมาชิกดิอ๋อผมไม่ได้รับสิทธิ์ฮะผมยังไม่ได้รับสิทธิ์เป็นผู้ช่วยแอดมินครับเห็นไหมไม่มีโล่นะเว้นไป แก้ไขห้องก็ไม่ได้ด้วยนั่นแหละเอาเป็นว่าขอไปอีกห้องหนึ่งก็แล้วกัน ห้องชากันนะฮะไป3ขีดเลยไปดูสมาชิกครับ อ๋อผมก็ไม่ได้รับสิทธิ์เช่นกันตอนนี้นะฮะ แก้ไขก็ไม่ได้ด้วยแก้ไขห้องก็ไม่ได้ด้วย ห้องไหนดีห้องไหนอีก นะ เอาเป็นว่าห้องการเมืองนี่แหละนะครับที่มีสิทธิ์เป็นอะไรฮะผู้ช่วยแอดมินนะครับผู้ช่วยแอดมิน แก้ไขได้ไหมแก้ไขได้ไหมเป็น Open Chat เห็นไหมแก้ไขชื่อตัวเองได้นะครับ แต่ไม่สามารถแก้ไขนะแก้ไขชื่อห้องได้แตะไม่ได้นะทบทวน เตะคนได้ไหมไปที่สมาชิกครับวิธีแตะวิธีคัดออกก็ต่างกันซึ่งมันใช้คำว่าบล็อก เอา A ก็แล้วกันคนที่ซวย เฮดอ่ะไม่เอาไปเอา hot hello เอาใครดี เอาสักคนนะ เอาสักคนสักคน ทดสอบหนึ่งคนครับไม่มีรูปครับ A ฮะนี่ฮะแตะเข้าไปเลยครับแตะชื่อคนนั้นปุ๊บเราจะเห็นรูปนะฮะถ้าเข้าไปแตะรูปแต่คนนี้ไม่มีรูปขอแตะออกก่อนก็แล้วกันก็คือใช้วิธีใน Open Chat เรียกว่าบล็อกครับ บล็อกครับมันจะบล็อกแล้วคุณกำลังบล็อกสมาชิกท่านนี้ต้องการดำเนินการต่อหรือไม่นะครับกดบล็อกครับยืนยันอีกครั้งครับ สมาชิกคนนี้ถูกบล็อกออกจากนะฮะออกจาก Open Chat แล้วคุณสามารถยกเลิกการบล็อกได้ก็คือเตะออกนั่นเองนะครับ แต่วิธีการ ปลดบล็อกออกนะถ้าไม่ปลดออกยังไงเขาก็เข้าห้องไม่ได้อีกนะครับ นะให้เข้าไปที่ Open Chat แล้วจัดการสมาชิกนั่นเองผมไปให้ดูนะ ไม่ใช่สมาชิก Open Chat นี้ก็คือรายชื่อยังค้างอยู่นะ รายชื่อยังค้างอยู่ A ตัวนี้นะ แต่ว่าหายไปแล้วครับผมเข้าใหม่นะ เข้ามาอีกทีปุ๊บ A หายไปแล้วครับเห็นไหมฮะเมื่อกี้มันค้างอยู่ส่วนเราจะปลดบล็อกนะครับ นะให้เข้าไปที่การตั้งค่าแล้วนะครับให้ไปคำว่าจัดการสมาชิกนะครับเห็นไหมฮะ จัดการสมาชิกแล้วไปที่สมาชิกที่บล็อกนะครับมันจะมีรายชื่อคนนั้นอยู่ก็คือคนที่ชื่อว่า A ถูกเตะออกไปแล้วและเราก็ต้องยกเลิกการบล็อกซะหรือไม่ยกเลิกก็ได้นั่นคือเขาจะไม่มีสิทธิ์เข้ามาได้เลยผมยกเลิกครับ นะครับและถ้าเขาตั้งใจอยากจะเข้ามาใหม่จริงๆเขาจะเข้ามาครับเขาจะมีสิทธิ์เข้ามาได้ นะครับหรือบางทีเราใช้แกล้งที่ว่าเราบอกเขาก่อนว่าเตือนว่าคุณไม่สุภาพนะครับผมขอฉันขอ ลงโทษอย่างเบา 1 วันนะครับ ไม่สามารถเข้ามาในห้องนี้ได้ 1 วันเราก็เตะออกไปเลยนะครับ แล้วก็พรุ่งนี้เช้าเราก็มาปลดบล็อกออกเพื่อให้เขาสามารถเข้าได้ เขาจะเข้าในวันที่ 2 วันที่ 3 ก็ได้นะครับ เพราะเราลงโทษอย่างเบา หรือบางทีบอกว่า คุณพูดเหลวไหล คุณพูดไม่สุภาพ ขอลงโทษคุณ 3 ชั่วโมง นะครับ เราก็เตะเขาออกไปแล้วก็บล็อกซะ เมื่อครบ 3 ชั่วโมงเราก็ค่อยปลดออกนะครับปลดออกให้เราไม่ต้องเชิญก็ได้นะครับ แต่ว่าให้เขาเข้ามาเองได้เช่นกันนะครับ ก่อนเตะเราก็ส่งลิงก์ห้องไว้ให้ด้วยนะครับว่าเขาจะได้เข้ามาเองได้ หรือเข้าไปแชทได้ไหมคุยส่วนตัวได้ถ้าคุยได้นะครับ แล้วก็ส่งลิงก์ห้องให้นะครับนะเป็นน้ำใจนิดนึงนะครับ เรียกว่าตบหัวและลูบหลังนะครับ ไม่หรอกเป็นมารยาทนะครับก็คุยดีๆนะครับ แล้วก็แจ้งเหตุที่ว่าเราต้องลงโทษคุณเพราะอะไรกี่ชั่วโมง หรือกี่วันแล้วเราก็เตะออกนะครับ เพราะเราคือเจ้าของห้องเราคือแอดมินเราทำได้ครับ แต่ถ้าเป็นห้องธรรมดาไม่ใช่ห้องเรา มันจะเสียมารยาทและมันจะมีปัญหาคือทะเลาะกัน อย่าไปทำฮะอย่าไปเตะใครพร่ำเพรื่อครับนะครับ ขอบคุณครับถ้าสงสัยไม่เข้าใจตรงจุดไหนนะฮะให้อธิบายใหม่ก็จะทำใหม่ให้ดูอีกครั้งก็ได้ครับ มีปัญหาตรงไหนเรื่องไลน์เรื่องโปรแกรมอื่นตัวอื่นถ้าทำได้ผมจะทำให้นะและอธิบายให้ขอบคุณครับที่ขอมาครับขอมาได้อีกครับขอบคุณครับ